ภีมเคี้ยวข้าวกลืนให้หมดก่อนลูก น้อง อ๋อ ตอนแรกพ่อนึกว่าน้องแกล้งนะ น้องหลับจริงใช่ไหมเนี่ย น้องภีม กินข้าวก่อนครับ ภีม น้องภีม นอนใช่ไหมตกลงจะนอนใช่ไหม โอ้โหโอ้โห <laughs> น้องแกล้งหรือน้องหลับจริงเนี่ยฮะ ทำไมมียิ้มด้วย <laughs> น้องภีม กินข้าวก่อนไหม อ้าว เอาละ น้องภีม น้องภีม พอแล้วเหรอ เอาอีกไหมข้าวอ่ะ อิ่มยัง ไม่ไหวแล้วเหรอ โอเค โอเค ไม่ไหวแล้ว พอล้างมือก่อนแล้วพอเอานอนนะ น้องต้องกินน้ำก่อนนะครับ เอาเอา เอาไงเนี่ย อ่าไม่ไหวแล้วเนาะ นอนเนาะ เอาเอาเอาไง อ่า เดี๋ยวพ่อล้างมือก่อน ข้าวเหนียวเต็มมือพ่อเลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง